เอา54 ลอง400
คู่นี้เกม11นะครับทีม
ไม่เราฟังอีกรอบนี่ เอาไม่800
กีฬาพร้อม 0 1
นะครับ
3 3เอาไป200
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ
1 0
เราอยู่กันที่สนามประเวศนะครับเป็นเหลี่ยม2-2นะครับ เจ้าฟิวภูพานจับคู่กับเจ้าตั้มนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าวัดจับคู่กับเจ้าเดี่ยวนะครับจาก ร่มเกล้าลาดกระบังนะครับ
ไหนต่อ 54 เรา400
0
เอาเปิด เอายกขึ้นมาเจ้าเดี่ยวซันแบ็กมาโอ้โหไม่ข้ามนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง11ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามประเวศนะครับ
นั่นเห็นบ่ครับ
กีฬาพร้อม 1 1
เอาครับเจ้าอะไรนี่เจ้าเปียกถอยหน่อยครับ เอานะครับ ทักทายพี่หน่อยผู้แตกด้วยนะครับ เราอยู่กันที่สนามประเวศนะครับตอนนี้
1 1
เอาเปิด เอายก ปักเขาให้โอ้โห คุณรักตะกร้อโคราชชัดเจนมาขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ให้ด้วยนะครับ มาไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันที่5 ธันวานะครับเจอกันสนามบุรีรัมย์นะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ จะไปไลฟ์สดถึงขอบสนามเพื่อ FC แฟนที่ชื่นชอบกีฬาตะกร้อโดยตรงนะครับ
1 1
นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองมุมกล้องใหม่ก่อนนะครับทางนี้กองเชียร์เยอะเหลือเกินนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับ สักพักนะครับเปลี่ยนมุมกล้องใหม่ก่อนครับ
ได้
ฝั่งนู้นอบังเยอะเหลือเกิน ขอใหม่นะครับฝั่งนู้นอาบังเยอะครับ โทษทีนะครับขอข้ามหน่อยฝั่งนู้นอาบังเยอะเหลือเกิน ฝั่งนู้นมีแต่อิสลามครับ เดี๋ยวนะครับ
นักกีฬาพร้อม 2 1 1 1 2 ลูกดี2-1 9-9 นักกีฬาพร้อม 3-1 9 แต้ม ขอเส้นด้วยนะครับ ขานอกครับขานอกขอความกรุณาด้วย นักกีฬาพร้อม 4-1 เอดี้ คู่ต่อไปอย่าให้เสียเวลานะครับประเวศพบศรีนครินทร์ นะครับนักกีฬา ตั้งไม่หมดนะครับตั้งไม่หมด 1-4เปลี่ยนส่ง
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับตอนนี้หามุมกล้องยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับต้องหามุมกล้องก่อนครับตอนนี้
1-4
เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ลูกดี นักกีฬาพร้อม 4-1
เอาได้แล้วครับชัดแล้วครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านกันนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับอยู่กันที่สนามประเวศนะครับ จัดโดยโปรโมเตอร์ชิดภูพานนะครับหรือตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ตะกร้อคู่นี้เป็นตะกร้อ 2-2 นะครับฝั่งที่เสิร์ฟอยู่เป็นเจ้าวัดกับเจ้าเดี่ยว ร่มเกล้านะครับร่มเกล้าลาดกระบังนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าชิดภูพานกับเจ้าฟิวนะครับ เจ้าฟิวค่ายภูพานนะครับเป็นตะกร้อ 2-2
1-5
1-5นะครับเจ้าตั้มตามอยู่
เสีย
ทักทายลูกหวายสมุทรปราการนะครับโอ้โห ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ 5-1เอาเสิร์ฟไปเจ้าตั้มเปิดหัวเจ้าตั้มยกขึ้นมาเจ้าฟิวปักเรียบร้อยโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวของเจ้าเดี่ยวนะครับ เอาครับทักทายคุณชอนด้วยนะครับดาราชัดเจนขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับ วันนี้แอดมินสัญจรมาที่สนามประเวศนะครับ นักกีฬาสัญจรในการไลฟ์นักกีฬาสัญจรในการเดินสายเตะแอดมินสัญจรไลฟ์สด เอาแล้วเจ้าเดียวปักโอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเดียวแล้วครับเจ้าเดียว
แขกดูแลพี่ใหญ่ด้วยนะแขก
ภาพชัดนะครับเสียงชัดนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าตั้มเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าฟิวปักเอาเจ้าฟิวเตะใส่เน็ตโอ้โห
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มฝั่ง ทางร่มเกล้านำแล้วนะครับโอ้โหนำห่างเลยนะครับเป็น6-1แล้วนะครับ ทักทายคุณ สวิต ดวงจันทร์นะครับสุพรรณบุรีชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาแจ้งนะครับว่าที่ไหนชัดไม่ชัดนะครับ
นักกีฬาพร้อม 6-1
เอายกเข้าไปเจ้าฟิวเตะโอ้โหเตะใส่เน็ตอีกแล้ว
ได้แต้ม
โอ้โห ถือว่าห่างครับตอนนี้แต้มน
คู่ต่อไปประเวศพบศรีนครินทร์นะครับ
ำไปเป็น7-1แล้วนะครับ
7-1
เอาเสิร์ฟมา เอาเสิร์ฟออกนะครับ
1-7
1-7นะครับ ปักโอ้โหเจ้าเดียวเตะใส่เน็ตเป็นเหมือนกันนะครับวันนี้โอ้โห
2-7
2-7นะครับเจ้าเดียวเปิดเจ้าวัดยกเข้ามาเจ้าเดียวว่าไงยอดเอ้าทันไม่ทันเอาทันนะครับเจ้าตั้มยกขึ้นไปเจ้าฟิวปักเรียบร้อย
ที่
เอาแล้วมาอีกหนึ่งแต้มไล่มาแล้วครับ3-7โอ้โห มีคู่เอกไหมนะครับ คู่เอกเตะจบไปแล้วนะครับเจ้าปอนกับพี่สมสวนเบนนะครับเอาชนะ พี่ชัยกับเจ้านพประเวศไปนะครับ คู่นี้ชิงรางวัลกันอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ นอกในไม่เกี่ยวนะครับจบไปตั้งแต่ตอน5 โมงกว่านะครับ เอาเปิด เอายก เจ้าเดียวซันแบ็กมาใส่เน็ตโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับทีมงานภูพานไล่มาอีกหนึ่งแต้ม
4 7
4-7นะครับเจ้าตั้มเสิร์ฟไป วัดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าเดียวปักเรียบร้อย
7 4
เอาเปิด เอายก เอาเจ้าเดียวก็ทืบมาโอ้โหเรียบร้อยดี
คู่ต่อไปนะครับใครยังคาใจศรีนครินทร์64กลับแล้วจีบเหลี่ยมได้เลยนะครับแย่งคู่ได้เลย8 4
8-4นะครับเจ้าตั้มเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าฟิวปักเรียบร้อยมาแล้วครับเจ้าฟิวเตะเต็มข้อล่อเต็มเดียว
6 ดี
อาเจถอยหน่อย ชิดชิด ชิด
กีฬาพร้อม4 8
เอาละครับ มาแล้วครับทีมงานภูพาน4-8เอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วครับดูที่เจ้าเดียวโอ้โหยังอยู่
ตะกร้อเสียครับ นักกีฬาพร้อม8 4
8-4นะครับเจ้าฟิวเปิดเจ้าตั้มยกขึ้นมาเจ้าฟิวมงไว้เรียบร้อยโอ้โห
200-300นี่หลุดก่อนนะเขาเล่น 2-3 พันเขายังเงียบอยู่นะ4 8
4-8นะครับเอาเปิดหัว เอายกขึ้นมาเจ้าเดียวปักเขาให้โอ้โห เรายังอยู่กันที่สนามประเวศนะครับว่าจะไปสนามสวนลาดนะครับว่าจะไปดูน้องเชียร์นะครับแลกข้ามกับเจ้าต่ายดินแดงน้องเชียร์เจ็บนะครับเลื่อนการแข่งขันนะครับ เจ้าฟิวปักเรียบร้อย
กีฬาพร้อม4 8
4-8เอาเสือไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาเจ้าเดียวว่าไงปักโอ้โห เตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวนะครับเจ้าเดียว
เกือบได้ไป
ร่มเกล้าหรือเดี่ยวลาดกระบังนะครับ
เล็ก
เจอกับเจ้าตั้มภูพานกับเจ้าเดี่ยว ทีมงานเจ้าชิดภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม 8-4
8-4เจ้าตั้มเปิดหนึ่งเจ้าตั้มยกขึ้นไปเจ้าฟิวเตะโอ้โห
ก็เสีย
ถือว่ากำลังเข้าฝักนะครับตอนนี้น้องฟิวเรา
นี่ชัวร์ดีที่สุดนะ นักกีฬาพร้อม 4-8
4-8เจ้าตั้มเสือไปก็วัดเอาเปิด อยู่ที่เจ้าเดียวเตะโอ้โห ยกเข้าจุดเตะหายเตะหาย โอกาสเกี่ยวก็มีแต่ไม่ขึ้นนะครับ
คู่นี้เกม 11 ไม่มีข้อต่อรอง 8-4
8-4เอ้าโอ้โหเจ้าฟิวไม่เปิด เจ้าตั้มบอกทำไมไม่เปิดหัวเราเอาผมจะรู้แล้วนึกว่าพี่จะมาเปิดให้ว่างั้น
เรา11เลยเนาะมาลุ้น
ทำให้พลาดโอกาสนะครับเสียแต้มไปนะครับตอนนี้ ทำให้ทีมงานร่มเกล้าขึ้นนำเป็น9-4
ทีเล็กคาราบาว
เอาเจ้าแหลมนะครับเจ้าแหลม
เล็กคาราบาวคู่กับอาจารย์เข้ม ฝั่งนี้ อาจารย์หนุ่ยกับ คาวานี่ เรามาดูกัน แล้วก็เขียวพม่าจะเป็นยังไง เจอไหมไก่แล้วก็ ลูกสำรองรอครับผม
จบจากคู่นี้นะครับเป็นเจ้าเข้มประเวศนะครับยกให้กับเจ้าเล็กคาราบาวนะครับ เจอกับทีมงานพม่านะครับจบจากคู่นี้นะครับ
ดูตะกร้อด้วย
เจ้าเล็กคาราบาวนะครับเล็กคาราบาวก๊อปปี้โชว์นะครับ จับคู่กับเจ้าเข้มประเวศนะครับเป็นเจ้าเข้มประเวศยกให้เจ้าเล็กคาราบาวนะครับหรือเล็กก๊อปปี้โชว์นะครับ จะเจอกับทีมงานพม่านะครับอยู่ คู่ต่อไปนะครับ รอติดตามรับชมได้นะครับ
รวบรวมเงินรางวัลเลยนะครับ คู่ต่อไปอย่าให้เสียเวลาเพราะว่าเวลาเรากระชั้นชิดนะครับเรามีมิติเวลา ผมคิดว่าน่าจะกลับตั้งแต่เที่ยงแล้วนะครับเดือนนี้ ยังมีใครมาต่อชิดให้เขาไม่รู้เลยใครไปเกี่ยวหัวก้อยเขาหรือเปล่า ผมยังไม่เห็นเขาชนะใครเลยมาสนามนี้ ฮะ เฮ้ยไม่ต้องเอ่ยชื่อได้ไหมไม่ต้องเอ่ยชื่อได้ไหมฟังเสียงเขาก็พอ <laughs> เจอไหม เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค แล้วก็9-4
9-4นะครับเอาเปิด เจ้าตั้มยกขึ้นไปเจ้าฟิวเตะโอ้โหเตะเต็มข้อล่อเต็มเดียว โอ้โห เตะจนกระป๋องนั้นบี้เลยนะครับ ทับกระป๋องเขาบี้เลยโอ้โห เจ็บข้อมือด้วยนะครับตอนนี้
กรรมการก็ได้ ครับ กรรมการเป็นกลางมากเลยป๋า ขาดอะไรก็ได้อย่าขาดทีป๋า นักกีฬาพร้อม 4-9
4-9เอาเสิร์ฟไป โอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ
โอเคเอาแล้วก็ลูกใหม่ครับขอบคุณครับ เรียกกูก็เสียเลยนะบางคน อ้าวพร้อมครับ 9-4
9-4เอาเปิด เอายกเจ้าฟิวปักโอ้โห มาแล้วครับเตะเต็มข้อล่อเต็มเหนียวนะครับดูที่ว่าจะไล่มาทันไหมครับ
นักกีฬาพร้อม
ตะกร้อแต้มล็อกนะครับ
4-9
เอายกขึ้นมาให้เจ้าเดียวปักโอ้โห
โอเค
เกือบถูกพวงสวรรค์แล้วครับ ท่านผู้ชมกองเชียร์ข้างหลังก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเขาจะเตะไปทางไหนนะครับ
4
หลบได้หลบนะครับ เอาเปิดขึ้นเจ้าตั้มยกขึ้นไปเจ้าดีปักเอาแล้วเตะใส่เน็ตโอ้โหพลาดอีกแล้วครับตองฟิวนะครับ เจ้าฟิวภูพานเตะใส่เน็ตนะครับตอนนี้ทีมงานร่มเกล้าขึ้นนำไปแล้วนะครับเป็น10-4แต่ก็เกม12ไม่มีดิวนะครับ
คู่นี้เกม 11 นะครับนอกรายการทุกกรณี
ต่อก็เกม11นะครับคู่นี้เตะเกม11นะครับ เป็นคู่นอกรายการนะครับ
เกม 10-4
10-4เอาเปิด เอายกเจ้าฟิวปักโอ้โห
ขอความกรุณาด้วยนะครับขอความกรุณา 4-10
4-10นะครับเอาเสิร์ฟไปจะวัดเปิดเอาวิ่ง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 ยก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 เอายกล้นมา เอาไหมเจ้าฟิวเอาไหมปักเรียบร้อย ได้มาอีกหนึ่งแต้ม เอาละครับไล่มาห่างช่วงตัวนะครับคนละครึ่งนะครับ ฝั่งโน้นอีกลูกเดียวเกม ฝั่งนี้ต้องล็อกร้อยเก็บทีละแต้มนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาจะวัดเปิดเอายกเจ้าเดียวว่าไงปาดมาโดนเกี่ยวเจ้าตั้มเอาแล้วเจ้าฟิวเจ้าฟิวเอา ปักโอ้โห เจ้าวัดตัวยกจะทำเองซะแล้วโอ้โห
เป็นเหลี่ยมครับเป็นเหลี่ยม
เกือบเสียเหลี่ยมหลงเหลี่ยมตัวเองนะครับยกขึ้นจะเตะเองว่างั้นโอ้โหเจ้าเดียวบอก ดีนะไม่โดนเจ้าเดียวเตะก้านคอ
เกม 10-5
เอาเสิร์ฟมาเจ้าตั้มเปิดหนึ่งยกขึ้นไปเจ้าฟิวปักโอ้โห
นักกีฬาพร้อม5-10
เอาปล่อยให้ลูกลงเอาแล้ว6-10ห่างกัน4แต้มนะครับ ยังมีโอกาสไล่ทันนะครับถ้าเก็บทีละแต้มนะแต้มนะครับ
ได้แต้ม6-10
6-10นะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าเดียวปักโอ้โหมาแล้ว ทักทายทั้ง16ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าฟิวเปิดเจ้าตั้มยกขึ้นไปเจ้าฟิวว่าไงปักเอาโดนเกี่ยวเจ้าเดียวเอาเรียบร้อยโดนตังทอนนะครับจบเกมเลยนะครับ โอ้โห โดนตังทอนเจ้าเดี่ยวกลับคืนมานะครับจบเกมนะครับ
ภูพานด้วย
ทีมงานร่มเกล้าเอาชนะทีมงานภูพานด้วยสกอร์11-6นะครับ โอ้เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเดี๋ยวดูคู่ พม่าเดินสายกับเจ้าเล็กคาราบาวนะครับจับคู่กับเจ้าเข้มนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ